เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่ กกต เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ เราเจอกันเป็นประจำนะคะ วันอาทิตย์ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับการทำงานของกกต.แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานด้านการเลือกตั้งเป็นหลักนะคะ และเราก็ได้ทราบถึงภารกิจของกกต.ว่าอ่ะทำไมมีฤดูกาลของการเลือกตั้ง กกต.ก็ทำงานเพราะว่ามีเรื่องของการส่งเสริมความเป็นพลเมือง เรื่องของความรู้เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตย กกต.ก็ทำเหมือนกัน แต่อีกภารกิจหนึ่งที่อันนี้น่าสนใจนะคะ ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินคำนี้จากรายการของเราเนี่ยแหละ คือผู้ตรวจการเลือกตั้งนะคะ ผู้ตรวจการเลือกตั้งคืออะไรยังไงวันนี้จะมาขยายความอย่างละเอียดเลย แล้วก็จริงๆแล้วเป็นผู้ตรวจการการเลือกตั้งเนี่ยเขามีเป็นประจำจังหวัดด้วย รายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและบุคลากรการเลือกตั้ง เราอยู่กับผอ.ศักดาสกุลโกศลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณนันประภัสครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยทำความรู้จักกับคำนี้ก่อนเลย ผู้ตรวจการเลือกตั้งนะคะ ผู้ตรวจการเลือกตั้งคืออะไรคะ
คำว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งนะฮะมาจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ซึ่งมาตรา ยี่สิบแปด เนี่ยกำหนดว่าเมื่อมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือการเลือกสมาชิกวุฒิสภาให้คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดให้มีผู้ตรวจการเลือกตั้งครับ อันนี้คือที่มาของคำว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งฮะ
ค่ะ
ซึ่งผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการเลือกตั้ง ซึ่งคำว่าเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการเลือกตั้งเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในวันเลือกตั้งนะฮะ
อา ใช่ๆ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการเลือกตั้งเนี่ยมีเยอะมากนะฮะอย่างการเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการเลือกตั้งเนี่ยประมาณหนึ่งล้านคนครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไปเพื่อให้กระบวนการเลือกตั้งเนี่ยเดินหน้าไป อย่างสุจริตและเที่ยงธรรม ซึ่งท่านผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเข้าไปลงลงไปตรวจสอบในพื้นที่ว่ากระบวนการการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไร ในกรณีที่พบว่า ปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยสามารถเตือนให้ปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องได้ครับ อันนี้คือ ผู้ตรวจการเลือกตั้งนะฮะที่ เราได้ ทำงานในครั้งที่ผ่านๆมาครับผม
คือตำแหน่งเนี้ยค่ะ เป็นตำแหน่งของการสรรหาถูกไหมคะ ไม่ใช่เป็นข้าราช เอ่อ ข้าราชการประจำหรือพนักงานที่สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งถูกต้องปะคะ
ถูกต้องครับซึ่งผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยจะมีลักษณะต้องห้ามนะฮะว่าห้ามเป็นข้าราชการครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะเป็น บุคคลทั่วไปฮะ
แล้ว แล้วจะมีเฉพาะช่วงที่มีการเลือกตั้งหรือเปล่าคะ หรือว่าพอ พอมีแล้วเนี่ย มีวาระในการทำงานต่อไปอย่างไร หรือว่ามีแค่เฉพาะชั่วคราว เฉพาะการเลือกตั้งนั้นๆ แล้วจบสิ้นปิดจ็อบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยของเราเนี่ยจะทำการรับสมัครนะฮะคัดเลือกแล้วก็แต่งตั้งขึ้นบัญชีไว้ฮะ ซึ่งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ขึ้นบัญชีผู้ตรวจการเลือกตั้งไว้เนี่ย ทั้งหมดห้าปีและเมื่อมีการเลือกตั้งเช่นการเลือกตั้งสสเนี่ย เราก็จะทำการตัดสลากจากบัญชีรายชื่อที่เรา แต่งตั้งไว้ฮะเพื่อไปทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งแต่ละจังหวัดก็จะมีจำนวนผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยไม่เท่ากันตั้งแต่ห้าคนถึงแปดคนตามจำนวนของเขตเลือกตั้งครับ
ค่ะ แล้วก็ ก็คือ คือเกิดขึ้นมาเฉพาะ เวลาที่มีการเลือกตั้งเหรอคะ
ครับใช่ครับเอ่อผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยจะปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่มีการเลือกตั้งครับ
ค่ะ งั้นเรามาดูตัวอย่างแล้วกันนะคะว่า ว่าเวลาที่จะต้องมีการสรรหาการรับสมัคร เอาตั้งแต่ขั้นตอนที่จะมาขึ้นบัญชีอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ผอ.ศักดาพูดไว้นะคะ คือเวลารับสมัครบุคคลเข้ามาคัดเลือกมาเป็นผู้ตรวจการการเลือกตั้งนะคะ คือคัดเลือกยังไง แล้วบอกว่าแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าขึ้นอยู่กับตัวเขตของจังหวัดนั้นๆเนอะเหมือนกับประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในแต่ละเขตไม่เท่ากัน ผู้ตรวจการการเลือกตั้งก็ไม่เหมือนกัน อยากให้ขยายความตรงนี้สักนิดนึงค่ะว่าการได้มาตั้งแต่วันรับสมัครเลย เราต้องทำอะไรกันยังไงคะ
คือในการรับสมัครผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ย โดยปกติเนี่ยเราจะรับสมัครที่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ค่ะ
ก็คือก็ เหมือนหมายความว่าถ้าเรามีภูมิลำภูมิลำเนาอยู่จังหวัดไหนเราก็ต้องไปสมัครที่จังหวัดนั้นนะฮะซึ่งผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยเราเนี่ยจะ คัดเลือกแต่งตั้งขึ้นบัญชีไว้จังหวัดละแปดคนเท่ากันทุกจังหวัดฮะ ในขั้นตอนแรกนะฮะที่คัดเลือกมา
คือ คัดเลือกมายังไงก็ขึ้นบัญชีไว้ แปด คนเท่ากันหมดเลย แต่ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยอาจจะมีไม่
ใช่ครับ
อ่า บางที่อาจจะมี หนึ่ง คน บางที่อาจจะมี สอง คน บางที่มี สาม คนประมาณนี้ แต่ทุกที่ขึ้นบัญชีไว้ แปด คนเสมอ ทุกๆจังหวัด รวมกรุงเทพมหานครด้วยเปล่าคะ
รวมกรุงเทพมหานครด้วยครับใช่ครับ
โอ้ค่ะ แล้วอย่าง อย่างตอน ตอนที่สมัครอะค่ะ รับสมัครเนี่ย คือประกาศยังไงอะคะ แล้ว แล้ว แล้วคนเขารู้กันจากไหน เออ
คืออ่าเราก็จะประกาศผ่านอ่าเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะแล้วก็ปิดประกาศตามหน่วยงาน ต่างๆนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าประชาชนเนี่ยได้รับทราบข่าวการรับสมัครแล้วก็มารับแล้วก็มาสมัครกันเนี่ยเป็นจำนวนมากครับผม
ผอ.ศักดาคะ ผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
คือ ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ย คนสงสัยค่ะ ทั้งเลือกตั้งระดับชาติ เลือกตั้งท้องถิ่นไหมคะ หรือว่าเฉพาะเลือกตั้งระดับชาติ อย่างสสอย่างครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ตามกฎหมายนะฮะตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมาตรา ยี่สิบแปด เนี่ยเขาบอกว่ากรณีที่มีการเลือกตั้งสสหรือการเลือกสวเนี่ย ต้องจัดให้มีผู้ตรวจการเลือกตั้ง แต่ในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนะฮะ เขาบอกว่ากกต.จะจัด ให้มีผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ย ก็ได้ก็ไม่ได้บังคับครับในกรณีของท้องถิ่นนะฮะ
คือไม่ได้มีระบุไว้ แล้วก็ไม่ได้บังคับว่าต้อง ต้องมียังไงก็ได้แล้วแต่เนาะ อันเนี้ย อันนี้คือ
คือคือถ้าเป็นกรณีของสสกับสวเนี่ยกฎหมายบังคับว่าต้องต้องมีฮะใช่ฮะแต่ถ้าเป็นกรณีท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้บังคับครับ
อันนี้ต้องมี อ๋อค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเราก็มีทุกครั้งครับ
ค่ะ เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวกลับไปที่เรื่องรับสมัครกันต่อ พอประกาศทางเว็บไซต์ ประกาศตามหน่วยงานราชการปุ๊บ มีคนมาสมัครนะคะ ดิฉันเชื่อว่าคงจะมีการกำหนดคุณสมบัติด้วยแหละ ว่าคุณสมบัติของผู้ที่สมัครต้องเป็นยังไง แล้วก็กระบวนการคัดเลือกเป็นยังไง อยากให้พูดถึงคุณสมบัติสักนิดนึงค่ะ มีอายุมากำหนดไหม หรืออะไรยังไงคะ
อ๋อครับได้ครับเรื่องคุณสมบัติเนี่ยมีกำหนดไว้เจ็ดข้อฮะและมีลักษณะต้องห้ามทั้งหมดยี่สิบสามข้อครับ แต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้นนะฮะผมจะอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าช่วงที่เรารับสมัครกันนะฮะ ช่วงวันที่ สิบถึงสิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะฮะทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยได้รับสมัครผู้ตรวจการเลือกตั้งทั้งหมดสิบวันซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากนะฮะก็ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามาเพื่อที่จะตรวจสอบกระบวนการการเลือกตั้งนะฮะ
ค่ะ
มีผู้สมัครทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะฮะ โดยมีจังหวัดที่มีผู้สมัครสูงสุดคือ หกสิบหก คน ต่ำสุดนี่คือ แปด คน แล้วก็เป็นเพศชายทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ คน แล้วก็เป็นเพศหญิง สองร้อยเก้า คนนะฮะ แล้วก็มี วุฒิการศึกษาจบปริญญาเอกทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะฮะ ปริญญาโท หนึ่งพันยี่สิบเก้า คน ปริญญาตรี ห้าร้อยหกสิบสี่ คน ซึ่งวุฒิวุฒิการศึกษาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัตินะฮะว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยต้องมีวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี ดังนั้นเนี่ยผู้ที่มาสมัครเนี่ยก็จึงมีวุฒิการศึกษาตั้งแต่ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกนะฮะ แล้วก็ช่วงอายุที่มีคนมาสมัครมากที่สุดคือช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ปีถึง เจ็ดสิบ ปีครับ ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คน นะฮะ ซึ่งกลับมาพูดถึงเรื่องของคุณคุณสมบัติของผู้ตรวจการเลือกตั้งนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อ คือข้อแรกคือมีสัญชาติไทยโดยการเกิด ดังนั้นเนี่ย คนที่ไม่มีสัญชาติไทยโดยการเกิดมาแปลงสัญชาติทีหลังนี่ก็สมัครไม่ได้นะฮะ สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ก็จะสอดคล้องกับอายุของผู้ที่มาสมัครนะฮะ ที่ว่า จะมีอายุตั้งแต่ หกสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบ ปี เยอะที่สุดนะฮะ ช่วงอายุ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบ ปี มีทั้งหมด แปดสิบสี่ คนครับ แล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ต้องมีวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีนะฮะ อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้มีผู้สมัครเนี่ยจบปริญญาเอกตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะฮะ ซึ่งจบปริญญาตรีนี่คือขั้นต่ำ แล้วก็มีความเป็นกลางทางการเมือง มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีความประพฤติเสื่อมเสีย แล้วก็มีสุขภาพที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเราจะเห็นว่า ผู้ที่มาสมัครเนี่ยก็จะอายุประมาณ หกสิบ ปีนะฮะ แต่ว่าท่านก็ยังแข็งแรงอยู่นะฮะ ถึงจะมาเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งได้ครับ
อืม
ในส่วนนี้คือเรื่องของคุณสมบัติ เจ็ด ข้อนะฮะ
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นเรื่องของลักษณะต้องห้ามฮะ ซึ่งลักษณะต้องห้ามเนี่ยมีเยอะมากครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ข้อ ซึ่ง บางข้อเนี่ยเราก็ต้องส่งไปให้หน่วยงาน ภายนอกเนี่ยตรวจสอบให้เรานะฮะ อย่างเช่น ห้ามเป็นบุคคลล้มละลายอย่างเงี้ยฮะ เราก็ต้องส่งไปให้สำนักงานบังคับคดีตรวจสอบให้ว่า เป็นบุคคลล้มละลายหรือไม่อย่างไร ถ้าเกิดเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยก็ไม่สามารถเป็นผู้ตรวจการการเลือกตั้งได้นะฮะ หรือเป็นเจ้าของหรือถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ อย่างนี้ฮะ ก็จะเห็นว่าลักษณะต้องห้ามเนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับลักษณะต้องห้ามของอ่าผู้สมัครสสนะฮะ หรือ อ่า เคยได้รับโทษจำคุก โดยได้พ้นโทษมาไม่ถึงสิบปีอย่างนี้ฮะ เราก็ต้องไปตรวจสอบที่สำนักงานศาลยุติธรรมหรืออ่าที่ราชทัณฑ์นะฮะ ซึ่ง จากลักษณะต้องห้ามเนี่ยทั้ง ยี่สิบสาม ข้อเนี่ยเราจะเห็นว่า เราจะมีการตรวจสอบที่เข้มข้นมากนะฮะ คือใครที่แบบสามารถได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งได้เนี่ยแสดงว่าคุณก็ต้องเป็นแบบคนดีมาตรฐานในระดับหนึ่งนะฮะ ถึงจะมาเป็นผู้ตรวจการการเลือกตั้งได้ครับ
อืม ค่ะ แล้วยังมีอะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจอีกไหมคะ สำหรับคุณสมบัติที่ต้องห้ามเนี่ยค่ะ
เอ่อลักษณะต้องห้ามเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราตรวจสอบพบนะฮะก็จะมี ถือหุ้นในกิจการสื่อมวลชนนะฮะ คือ
อ๋อ นี่เป็นคุณสมบัติของต้องห้ามของผู้ตรวจด้วยเหรอ
คือ
โอ้ ผู้ตรวจการอ๋อ
ครับใช่ครับ
ค่ะ โอ้ เหมือนสสเลยเนาะ
สมมติว่าเราเราเรามีหุ้นใช่ให้เหมือนสสฮะ คือคุณสมบัตินี้เข้มข้นมากครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็จะเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นก็ไม่ได้ฮะเพราะว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยต้องมีความเป็นกลางนะฮะ
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาฮะก็
ค่ะ
ก็จะมีบางบางส่วนที่ไม่สามารถผ่านด่านการตรวจสอบของเราไปได้ฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นการอ่าตรวจสอบคุณสมคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของคุณสมบัตินะคะ คราวนี้พอตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จ วิธีการคัดเลือกให้ได้เป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งทำยังไงเอ่ย
อ๋อ คือพออ่ารับสมัครเสร็จแล้วนะฮะอ่าก็จะมีการคัดเลือกผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยจังหวัดละแปดคนเพื่อขึ้นบัญชีไว้ซึ่งการคัดเลือกเนี่ย อ่าขั้นตอนแรกเราก็จะให้ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยเรียงลำดับผู้สมัครทั้งหมดที่ผ่านการตรวจสอบนะฮะ ตามความเหมาะสม แล้วก็เสนอมาให้กกต.เพื่อให้กกต.พิจารณาคัดเลือกอีกรอบหนึ่งฮะ ซึ่งก่อนที่กกต.จะพิจารณาคัดเลือกเนี่ยเราก็จะมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการตรวจสอบการกรองคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนะฮะ ก็จะมาดู พฤติการประวัติการทำงานว่ามีความเหมาะสมในการที่จะเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะเคย เป็น คนที่อยู่ในกระบวนการการเลือกตั้งมาก่อนเช่นอาจจะเคยเป็นผอ.เขตกกต.เขตผอ.ท้องถิ่นกกต.ท้องถิ่นหรือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอะไรประมาณนี้ฮะที่มีความสอดคล้องเกี่ยวกับงานเลือกตั้ง เราก็จะคัดเลือก บุคคลเหล่านี้เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งครับ
ค่ะ แล้วพอได้มาแล้วนะคะ คือเมื่อ เมื่อตอนต้นของรายการจำได้ว่า ผอ.ศักดาบอกว่าเราจะขึ้น ขึ้นไว้ว่าจังหวัดละ แปด คน มี มีไหมคะที่บางจังหวัดอาจจะไม่ถึง แปด คน เพราะมีผู้สมัครมาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนณวันนี้ฮะผู้สมัครของเราเนี่ยต่ำสุดนี่คือแปดคนดังนั้นของเราเนี่ย
ถึงหมดทุกที่
จึงถึงครับแปดคนใช่ครับแต่ว่าอาจจะมี
อ๋อ
ก่อนที่จะแต่งตั้งครับหลังจากที่กกต.คัดเลือกแล้วเนี่ยเราต้อง ประกาศ ให้ประชาชนเนี่ยทราบก่อนว่ามีผู้ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยทุกจังหวัดจังหวัดละแปดคนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถตรวจสอบได้อีกชั้นหนึ่ง ถ้าประชาชนตรวจสอบแล้วเห็นว่าไม่เหมาะสมมีเรื่องร้องเรียนขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงถ้าเป็นไปตามที่ถูกร้องเรียนจริงเนี่ยเราอาจจะไม่แต่งตั้ง ก็อาจจะไม่ถึงแปดคนก็ได้ครับอย่างเช่นครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็แต่งตั้งไม่ครบแปดคน
ค่ะ
แต่แต่ก็ยังเพียงพอที่จะสามารถทำงานได้ครับ
ค่ะ คราวนี้พอเข้ามาสู่การทำงานนะคะ ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัด คือขึ้นทะเบียน แปด คน วิธีการเลือก เลือกลำดับที่หนึ่งก่อนเหรอคะ อย่างถ้าสมมุติจังหวัด จังหวัดแรกมีได้แค่หนึ่งคน ก็ต้องเอาคนที่หนึ่งมาทำเหรอคะ หรือยังไง
คือการที่จะ คัดเลือกมาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยฮะอย่างสมมติว่ามีการเลือกตั้งสสในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้วิธีการจับสลากครับ
ค่ะ อ๋อ
จับสลากจากบัญชีรายชื่อที่ที่เราขึ้นบัญชีไว้จังหวัดละแปดคนนะฮะ มาจับสลากกัน ซึ่งแต่ละจังหวัดก็จะมีผู้ผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยประจำจังหวัดเนี่ยไม่เท่ากันนะฮะ โดยเราใช้เขตเลือกตั้งเนี่ยเป็นตัวกำหนดจำนวนผู้ตรวจการเลือกตั้งเช่น มีเขตเลือกตั้งไม่เกินห้าเขตก็จะมีผู้ตรวจการเลือกตั้งได้ห้าคน ถ้ามีหกถึงถึงแปดเขตเลือกตั้งก็จะมีผู้ตรวจการเลือกตั้งได้หกคน กรณี มีเขตเลือกตั้งเก้าถึงสิบเอ็ดเขตเลือกตั้งก็จะมีได้เจ็ดคน กรณีที่มีสิบสองเขตเลือกตั้งขึ้นไปเนี่ยก็จะมีได้แปดคนก็จะมี กรุงเทพมหานครกับนครราชสีมาครับสองจังหวัดที่มีเกินสิบสองเขตเลือกตั้งครับก็จะมีจำนวนผู้ตรวจการเลือกตั้งจำนวนแปดคนครับ
โอ้ ค่ะ ก็ใช้วิธีจับฉลากนะคะ อย่าง
ครับผม
อย่างตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยเราเพิ่งมีการประกาศรับสมัครถูกไหมคะ หลังจากที่มีการเลือกตั้งเมื่อ
ครับผม
เมื่อวันเดือนพฤษภาคม อันนี้ อันเนี้ยประกาศรับสมัครนี่คือเป็นล็อตใหม่ถูกไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
ของ ของผู้ตรวจการเลือกตั้ง งั้นฝนขอย้อนกลับไปตอน ตอนที่มีการเลือกตั้งสสเนาะ ตอนนั้นเราก็มีขึ้นบัญชีเอาไว้ ก็ ก็ต้องมีการจับฉลากผู้ตรวจการเลือกตั้งมาทำงานตอนเลือกสสด้วยถูกป่ะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ สำหรับครั้งนี้ก็ขึ้นบัญชีเอาไว้ เพราะปีหน้ามีการเลือกตั้งสว การ เอ่อ การใช้บริการผู้ตรวจการการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งสว ถูกต้องป่ะคะ
ถูกต้องครับเพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องมีผู้ตรวจการเลือกตั้งด้วยครับ
อ๋อค่ะ อ่ะ เริ่ม เริ่ม เริ่มเห็นภาพนะคะ มีระยะเวลาในการทำงานของผู้ตรวจการเลือกตั้ง กี่มากน้อยคะ
ระยะเวลานี่ก็จะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับ การเลือกตั้งแต่ละแบบนะฮะอย่างการเลือกตั้งสสเนี่ยก็เมื่อมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งเนี่ยเราก็จะแต่งตั้งให้ผู้ตรวจการเลือกตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ตามจังหวัดต่างๆนะฮะ
ค่ะ
ก็จะปฏิบัติหน้าที่จนถึงวันที่ประกาศผลการเลือกตั้ง ซึ่งก็ ก็จะประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะฮะของสสนะฮะ ขึ้นอยู่กับวันที่ประกาศผลการเลือกตั้งครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกรณีท้องถิ่นเนี่ยก็อาจจะเร็วกว่านั้นคือท้องถิ่นเนี่ย สามารถกำหนดระยะเวลาให้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตามที่เห็นสมควรได้ครับผม
อืม และอย่างเลือกตั้งตอนช่วงพฤษภาคม ซึ่งเป็นเลือกตั้งสสที่ผ่านมาค่ะ บทบาทของผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนอะไรยังไงบ้างคะ
อย่างที่เรียนไปแล้วนะฮะว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยมีหน้าที่ตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ ผู้ดำเนินการเลือกตั้งนะฮะว่ากระทำการโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ดังนั้นเนี่ยผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเหมือนเป็นตัวแทนของ กกต.ลงเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ว่ามีการกระทำผิดกฎหมายไหมมีการปฏิบัติหน้าที่ถูกถูกโดยกฎหมายไหมหรือไม่อย่างไร ในกรณีที่พบการกระทำผิดเนี่ยทางผู้ตรวจการเลือกตั้งก็จะประสานกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานกกต.ที่จังหวัดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลไกหนึ่งที่เข้าไปร่วมกันตรวจสอบกระบวนการทั้งหมดครับ เพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย ครับผม
อ๋อค่ะ ก็คือบทบาทของผู้ตรวจการการเลือกตั้งเนี่ย ท่านอาจจะไปอยู่ที่ คูหาก็ได้ หรือท่านอาจจะสามารถตระเวนไปได้ทั้งจังหวัดเหรอคะ หรือยังไง
ครับใช่ครับท่านเนี่ยก็จะทำงานทุกวันนะฮะ คือก่อนที่จะที่จะเป็นวันเลือกตั้งเนี่ยท่านก็จะเข้าไปดูในพื้นที่ ไปไปดูว่ามีข่าวการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่อย่างไร หรือไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ว่า มีปัญหาในเรื่องการปฏิบัติงานหรือไม่อย่างไรหรือปฏิบัติงานเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรฮะ ในในระหว่างนั้นท่านก็จะประสานกับ
ค่ะ
ชุดเคลื่อนที่เร็วนะฮะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เราแต่งตั้งไว้ แล้วก็เครือข่ายของกกต.ที่เรา สร้างไว้ในในพื้นที่นะฮะเพื่อประสานการทำงานระหว่างกันครับผม
ค่ะ อย่างในแนวคิดในเรื่องของการมีผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยค่ะ ในต่างประเทศเขามีตำแหน่งนี้เกิดขึ้นด้วยไหมคะ หรือว่าเป็นแนวคิดที่เรา มันเกิดขึ้นมาจากอะไรยังไงอะคะ
แนวคิดของผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยเกิดขึ้น มา ตามกฎหมายใหม่ฮะ
ก็คือ
ในปีสองพัน
ค่ะก็คือของเมืองไทยเท่านั้นใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่มีการระดมว่าเออน่าจะออกมาในรูปแบบนี้เพื่อลดช่อง
ครับใช่ครับ
เขาเรียกว่าอาจจะเหมือนกับอุดช่องโหว่เนาะ ช่วยกันทำงานเพื่อที่จะอุดช่องโหว่ของการ
ครับใช่ครับ
การเลือกตั้งที่อาจจะพบความไม่ ไม่โปร่งใส อ่า ก็คือมาทำงานด้วยกันเพื่อที่จะให้ได้ตรงนี้ คือเป็นอีกกระบวนการในการกลั่นกรองเรื่องของ กะ ทั้งกระบวนการการเลือกตั้งช่วยกันอีกทางหนึ่งนะคะ
ครับใช่ครับ
อย่าง อย่างครั้งเนี้ยที่บอกว่ามีการรับสมัครไปแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคม ตอนนี้ขั้นตอนอยู่ในขั้นตอนไหนยังไงคะ
ขั้นตอนอยู่ในระหว่าง ตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบกลั่นกรองนะฮะเพื่อเสนอให้กกต.คัดเลือกครับผม
ค่ะ แล้วเราจะประกาศรายชื่อสักเมื่อไหร่คะ แล้วการประกาศเนี่ย คนทั่วไปสามารถเข้าไปดูชื่อได้หรือไม่อย่างไรคะ
อ๋ออ๋อได้ครับหลังจากที่คณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยได้กลั่นกรองเรียบร้อยแล้วก็เสนอให้กกต.พิจารณาคัดเลือกนะฮะเมื่อกกต.เนี่ยได้พิจารณาคัดเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะประกาศรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกทั้งหมดนะฮะให้ประชาชนทราบนะฮะ โดยที่จะประกาศติดประกาศที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดครับ แล้วก็ประกาศผ่านเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยครับผม
ค่ะ เราก็ได้รู้จักวันนี้ดิฉันเชื่อว่าคนได้รู้จักกับคำว่าผู้ตรวจการ เลือกตั้งกันมากขึ้นนะ บางทีได้ยินแค่คำอ่ะ แล้วก็ไม่ ไม่เข้าใจ แต่ว่าเดากันเอาไปว่า เออ มันคงจะเหมือนผู้ตรวจการกระทรวงมั้ง <laughs> เหมือน คงจะเหมือนผู้ตรวจการทั่วๆไปมั้งนะ อันนี้คือเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะว่าเกิดขึ้นมาเฉพาะกิจเพื่อใช้ เอ่อ เพื่อ เพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยมาช่วยในเรื่องราวของการทำงาน ซึ่งในกฎหมายระบุไว้ชัดเจนว่าให้เป็นการเลือกตั้งระดับชาติ ซึ่งก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเราจะเห็นคำนี้อีกครั้งหนึ่งใน ในปีหน้านะคะ ผู้ตรวจการเลือกตั้งท่านก็จะเข้ามาช่วยในการการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา เรายังมีเวลาอีกนิดหน่อยค่ะ อยากให้ท่านเน้นย้ำถึงเรื่องของการทำงานนะคะ และความสำคัญของผู้ตรวจการเลือกตั้งตรงนี้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ ผู้ตรวจการเลือกตั้งนะฮะก็เป็นกลไกใหม่ตามกฎหมายนะฮะ ที่ เหมือนเป็นตัวแทนของกกต.เข้าไปตรวจสอบ การเลือกตั้งในพื้นที่จริงๆนะฮะเพราะว่ากกต.เนี่ยมี เพียงไม่กี่คนดังนั้นเนี่ยผู้ตรวจการเลือกตั้งจึงเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของกกต.ลงไปในพื้นที่เข้าไปตรวจสอบ ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการเลือกตั้งตรวจสอบการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งและพรรคการเมือง และการกระทำใดๆที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเป็นอำนาจของผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ทั้งหมดนะฮะซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้เป็นกลไกตรวจสอบอีกอันหนึ่งที่มีประสิทธิภาพ นะฮะที่เพิ่มขึ้นมาจากกฎหมายเดิมนะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่า กลไกนี้เป็นกลไกที่ดีถ้าได้รับการพัฒนาต่อไปเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับการเลือกตั้งในครั้งต่อๆไปครับผม
ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้เป็นสาระความรู้เกี่ยวกับผู้ตรวจการเลือกตั้งคุณเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะว่ากกต.ไม่ได้ทำงานแค่ช่วงของการเลือกตั้งนะคะ เรามีภารกิจในเรื่องราวของการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขส่งเสริมความเป็นพลเมืองด้วย เพราะฉะนั้นการติดตามการทำงานข่าวสารต่างๆของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจค่ะ เพราะเรามีช่องทางเพื่อที่จะเข้าถึงประชาชนนะคะ หลายๆช่องทางด้วยกัน อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ช่องทางในการให้ประชาชนนะฮะสามารถ เชื่อมต่อกับกกตได้นะฮะ อย่างเช่นแอปพลิเคชัน Smart Vote นะฮะ ซึ่งแอปพลิเคชัน Smart Vote เนี่ยก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะฮะที่สามารถให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปดูได้นะฮะ แล้วก็แอปพลิเคชันตาสับปะรดนะฮะสามารถแจ้งเกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งได้ครับผม แล้วนอกจากแอปพลิเคชันแล้วก็จะมีสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่นะฮะรู้จริงเรื่องเลือกตั้งครับทุกคำถามมีคำตอบนะฮะ แล้วก็ Facebook สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นหลาย ๆ ช่องทางที่ทำให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ก็ได้นะคะ หรือว่าท่านอาจจะตามงานของกกต.ที่ Facebook Fanpage เอ่อ แล้วก็ออนไลน์เนอะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ รวมไปถึงเรื่องของช่องทาง YouTube Channel ก็มี มีการลงคลิปต่างๆ ที่เป็นการทำงานของกกต.ได้อีก แล้วส่วนแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเป็นสาระความรู้ที่ท่านควรโหลดเอาไว้ค่ะ โดยเฉพาะช่วงของการเลือกตั้ง ใช้สิทธิ์ใช้เสียง แจ้ง แจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ก็สามารถใช้แอปพวกนี้นะคะ เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเรานะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผู้ตรวจการเลือกตั้งนะคะ ท่านผอ.ศักดาสกุลโกศล ผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและบุคลากรการเลือกตั้งของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ และเวลาหมดแล้วค่ะ เปิดประตูสู่กกต.ท่านผอ.ศักดาสกุลโกศลและโฟนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญ ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ